เบรกแอนนี่ใส่บูบับหรือโชจินดีกว่าบูบับครับแต่แอนนี่แอนนี่ผมชอบบิวที่เล่นไปเกมแรกโชจินกาดเบรกจูกเลตอะผมไม่ชอบบิวบูบับนาชอมันเบาอะ ว้าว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 เอ้ยการเล่นโดนแฮกโอ้โห น้อง การเล่นมาถูกแล้วลูกแต่ลูกโดนแฮกทำไม ไม่มันเลยมันจะได้ไม่ซ้ำนะครับสองบาร์สองดาวนะครับได้เวนได้นาฟิลิได้เวก้าได้ลาดได้ชัยวันน่าได้อิลาอี ได้สกาเนอร์ของเราได้ดาเลียสโอ้โหใครมันแฮกกาเลนวะ ฉุนจัด เกมไม่ไหวจริงอันนี้ได้ตัวหลักโกงนะเนี่ย เวนเวก้ามีแค่สองคนนี่หรอมีแค่เวนกับเวก้า นั่นคืออะไรกูจะได้แต่ตัวหน้าได้ไงเปิดหมวกเปิดหมวกดาเลียสยังเปิดไม่ได้เลยเวก้า reroll ละหนึ่งครับ เขาอาจจะไม่เล่นก็ได้มันก็เอาเวก้าขึ้นเลเวลไงไม่ต้องบอกว่าเวน reroll ละหนึ่งอยู่ไหนวะคาวกาดไอเทมซ้ำเนี่ยเวน reroll นะชาโค reroll แต่ไอเทมสตาร์ทกระจอก ชิ้นส่วนไอเทมเราอยากได้อะไรอะธนูไม่ก็ล็อตใช่ไหม
NaKaMa にせんにじゅうご。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop กูได้อะไรเนี่ย ดาบเหรอถ้าดาบดาบจะได้สามเล่มใช่ไหมอ่าดาบดาบดีสุดเปิดในโตได้ปะเปิดในโตก็ไม่ได้ เปิดได้แค่เกฟอะ เพราะว่าผมจะได้กุนซูเดดเบดไออีบุยเซอร์เปิดได้ปะเนี่ยบุยเซอร์กูก็เปิดไม่ได้กูเปิดแวนได้นะ เปิดอะไรไม่ได้เลยบุยเซอร์ดาเลียสโง่ๆอ่ะมีวัวรอบเมื่อกี้เราขายแล้วเปิดอะไรมาได้เลยครับไม่เดี๋ยวเราชนะจากเกฟกุนซู ไปยังไปยังสวยสวยมากรุ่นพี่เกฟเปิดเกมแทนครับจริงหวาละฉุนเอาเฟแวนมาแต่ดาเลียสมาซ้ำทำไมอ่ะ คุมไอเทมอันนี้อ๋อนี่เขาได้นาฟิลีมาก็เลยหยิบอันนี้มา True Trick อ่ะไอที่นี่เล่นเวทแล้วไอ้สัตว์ Street Demon ผลเป็นเงินคัตเตอร์ไมล์ วัวทองวัวทองไม่รอดเลยเมื่อกี้ก็เล่นวัวทองไม่เห็นเหรอรอดที่ไหนอะมันต้องไปโลแปดอะเมื่อกี้ผม เลือกที่จะโลเก้าเองฮิตช้าแล้วมันกากเดี๋ยวรอบนี้ถ้าไม่มีอะไรอัพดาวผมก็ขายไอ้พวกตัวละครจับคู่ให้หมดนะมีชาโคอัพดาว ชาโคจะอัพดาวทำไม งี้ดีกว่าแต่ผมอยากลงวัวรอบนี้อะเด็กกำลังบอกว่าอยากใช้ต้นไม้กดสองทีไวเปอร์ไม่เล่นแล้วในตัวไม่เล่นแล้วสิบสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบชนะได้ยี่สิบบาทพอดีเป๊ะเลยอะ ขายวัวทิ้งไปแล้วยูมิ reroll เล่นยังไงคลิปก็ลงไปแล้วครับทำไมไม่ดูล่ะครับ roll เวลเจ็ดหรือ roll เวลแปดก็ได้ครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่า roll เวลแปดมันโหดกว่าครับ เพราะบอร์ดมันใช้สี่บาทห้าบาทอะบอร์ดมันใช้เนโกะบอร์ดมันใช้ซามิล่า roll เจ็ดมันยากเกินอะคลิปก็ลงไปแล้วทำไมไม่ดูล่ะครับต้องสอนทุกอย่างเลยเหรอพอไปดูคลิปบอกอีกก็เกมนั้นพี่มี dupe สองอันไงอ่ะก็ใช่ไงแล้วทำไมอะก็ไม่ปฏิเสธว่าเกมนั้นกูมี dupe สองอันแล้วไงอะทุก comp ทุก comp ทุกรูปแบบมันก็ไม่ใช่ว่าจะสแปมได้หรือเปล่าอ๋อสแปมได้อยู่แล้วครับอืมก็แล้วแต่ครับถ้าคุณคิดว่าเกมนี้มันสามารถ spam comp ได้ก็เอาเลยครับเอาเลยเอาใจช่วยคุณก็คือคนเล่นเก่งคนหนึ่งที่นั่ง spam comp ไปเรื่อยๆแค่นั้นเองเกฟฟรี roll ที่ไอสัตว์ ผมลงแบบนี้เพราะว่ารอบหน้าผมจะใช้ต้นไม้นะจะได้กด up สองทีเลยหรือไม่คุ้มวะ ไม่คุ้มอยู่ดีปะไม่ ยี่ห้ายี่หกแต่ว่ามันมีโอกาสได้ตังค์นะถ้าลงอันนี้จะได้ตังค์จาก Golden Ox สิบสองเปอร์เซ็นต์ กดดีด็อกครับจนกว่าจะได้เก้าตัว ผมหนูไม่ค่อยทำคลิปสอนเล่นนะสอนเล่นแบบมันไม่ได้ช่วยอะไรเอาเวลาสอนเล่นคุณไปเข้าใจ mechanic เกมทั้งหมดดีกว่าเข้าใจเรื่องดอกเบี้ยเข้าใจเรื่อง item เข้าใจเรื่อง trade เข้าใจเรื่องจุดที่จะต้อง roll อะไรเงี้ยเข้าใจว่าตัวนี้ต้องใส่อะไรอะไรเงี้ยดูมีประโยชน์กว่าสอนเล่นแม่งไม่เห็นมีประโยชน์เลย สอนเล่นใครก็ทำได้ปะผมมี dupe สามอันยูมีไม่สามเลยครับ <laughs> ใช่เหรอวะมีสามอันยังไม่สามเลยหนักนะโอ้ยอ๋อตอนผมเล่น ที เอฟ รอบที่แล้วผมมีทั้งสี่อันนี่หว่า <laughs> จำได้ละตอนที่รับเมนู ที เอฟ Reroll ที่กูมี dupe dupe ทั้งสี่อันกว่าจะได้สามดาวติดติดเอามาที่สี่อัน ยี่สี่อันจะรั่วแบบมันยาอ่อนนี่ดวงขยะชิบหายนี่ผมใส่หมวกดาเลียสเออปั่นปั่นไกลขึ้นดาเลียสปั่นไกลมันปั่นโดนตัวนี้มะสองช่อง ไม่โดนใกล้เกินไอ้ไกลเกินเฮ้ยผมได้อีกเดทเบดว่ะ item damage เยอะจัง ขายเจโฟแม่งเลยอยากได้ตังค์ เอาแล้วแม่งผมอยู่กูเล่นออกอืมไม่มีบุยเซอร์ไม่มีหาเหวอะไรเลยอะ ต้อง roll ทีหนึ่งอะ โอเคได้ แถมได้เกรฟสองแถมได้เกฟสองด้วย เอ้ยได้ได้นี่มาว่ะถุงเงินถุงเงินเราใช้ปุ๊บเราได้หกบาทเลยนะครับแต่ถ้าเรารอถ้าเรารอมันก็คือรอรอไปเรื่อยๆจะเพิ่มจากหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็นสิบไปเรื่อยๆอะเพิ่มไปเรื่อยๆมันทางของคนคุณรวยไม่สี่หนึ่งก็ต้องใช้แล้วปะมันใช้มาเพื่อเอามา roll นั่นแหละ going investment เนี่ยมันเจ็ดบาทแล้ว Pandora Bench ไม่คุ้มกับเราเลยเราไม่มีสี่บาท แต่เอาอยู่ดี เมื่อกี้พี่เพิ่งพูดว่าพี่ไม่มีสี่บาทไม่มีอะไรเลย ก็จะหยิบอะทำไม ก็จะสุดยอด augment augment ในตำนานนี่มาแล้วแพนเบนแพน item เวลหกมีสี่บาทไปหมุนแล้วด้วยอันนี้ roll สามบาทน่าจะ roll เอลิสฮิล roll สามบาท roll ใครอะไอ้นี่เหรอเลงก้าเหรอ เบสซิเวอร์ augment ครับ ถ้าไม่มี dupe ใช้แพนเบนช่วยได้แพนเบนช่วยได้จริงเหรอช่วยได้ก็ได้ช่วยได้ก็ได้เก่งไม่เก่งอยู่ที่ดวงนะครับสำหรับแพนโดล่าเบนนะครับไม่เหมือน dupe นะ dupe ก็คือไม่ได้อยู่ที่ดวงเราเราแค่ใส่ไปแล้วมันคารันชี่คารันชี่ออกมาเลยคารันชี่ อุ้ยไม่ละอันนี้อะไรชาโคสามตัวคืออะไร ไอเทมผมแม่งเหมือนเล่นไอ้นี่มากเลยวะผมเหมือนผมเล่นเวนมากเลยวะ หก ห้าสิบหกสิบสองกดขึ้นเวลได้อะ เหมือนผมเล่นเวนมากเลยแบบไอ้นี่ของเวนใช่ไหมแล้วชาโคสามดาวอะไรเงี้ยเวนเซตเซนนา Slayer หกอะหรือไปทางเวนนั้นเหรอวะ ไอเวนนั้นมันต้องเอาสามบาทมาหมุนเยอะเลยเหมือนเล่นเวนไม่มีเวนในบอร์ดฮะ จริงที่ไม่มีเวนในบอร์ด ซื้อแม่งเลย <laughs> เผื่อมันสามดาวฟรีเอามาขึ้นเลเวลหน่อยเล่นอะไรกันบ้างอ่ะอืม strategist ไอ้นี่เล่นเป็นเลนก้าเหรอทำไมมัน มันเอาแพนโดล่าเบนมา ไอ้นี่เอลิสไอ้นี่ ไม่รู้ไอ้นี่เลนก้าชัวร์เนี่ยลิกเกอร์ช็อปเนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้หนังต้าไปแล้วหนังต้า เฮ้ยผมไม่มี item tank นะเว้ยเอาดีๆตอนเนี้ย ไม่มี item ไม่มี item tank เอาจริงมันน่าไปเล่นไอ้นี่มากเลยนะน่าไปเล่นแป๊บนึงนะห้าสิบหกหกสิบหกบาทน่าไปเล่นเซนนาเซนนา เจ โฟ อ่ะ คนดูหรือเราไปเซนนา เจ โฟ วะเพราะว่า เจ โฟ ใส่ของ damage ได้เซนนาใส่ของเกฟ เจ โฟ ใส่ของ damage ไม่ต้องใส่แท้งเราดูตัวละครกันแล้วมีดาบห้าอัน <laughs> สามจากนี่ไง สามจากอันนี้แล้วเมื่อกี้ตอนจบแม่งไม่มีอะไรให้หยิบอีกมีแต่หมัดเกฟเราเล่นไม่ได้เพราะว่าเกฟไม่มีดูดเลือดมันเล่นไม่ได้ไอ้ Slayer ล้วนนะเล่นได้เพราะว่า Slayer มันมีดูดเลือดจาก Slayer อยู่แล้ว เอาไป อะไร อ่าผมเล่น ผมเล่น Slayer Slayer หกอะเซนนาเซนนาเซนนา เจ โฟ เซต เราไปฉีกเลยอยากเล่นผมอยากเล่น เจ โฟ damage มานานแล้วขอเล่นหน่อยดิ แอดมินนินจาเราขาดใครอะเราขาดเวนกับขาดเวนกับเซนนา นี่ไง เจ โฟ สองดาวฟรีน้อง ห้าสิบหกสิบหกมีอยู่หกสิบสอง ก็ขึ้นอยู่ดีอะ โฟสองดาวฟรี เฮ้ยไททันเซตนินจา ผมไม่ใส่ดูดเลือดเซตปะเราเอา Slayer หก ไปดูด ผมว่าใช่อยู่นะว่าแต่มีฮอตปะ ฮอตได้ฮอตได้เวนมาแล้วเวนมาแล้ว
I hear the innocent
ไททัน แล้วกูเหลืออะไรเหลือคุณซูอ๋อ ได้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  เวนมาเราเหลือเซนนา เราต้องโลแล้วนะครับ
Jinx? Stands for Jinx.
เซนนา เกฟ
This is gonna tickle.
เอาเดี๋ยวนะ เอาสามบาทไปหมุน ก็คือถอดของเกฟอะ double กุนซู ไอ อี ก็คือเวนเลยอะแต่ผมอยากเล่นเซนนาเราเลเวลเจ็ดอะขออนุญาตมาทางฉีกนะครับเกฟขาดสามผมต้องเล่นเกฟเหรอ อันจริงไปเล่นอาเฟแม่งง่ายกว่านะเนี่ยแต่ว่าอยากลองเล่นไม่เคยเล่นสักทีเซนนา เจ โฟร์ เอ็มเบมห้าอันว่ากูไม่ได้เล่นแล้วทางนั้นนะ <laughs> ถ้างั้นเราไม่ได้เล่นแล้วคนดูเดี๋ยวนะเซนนามาแล้ว
Light becomes hope.
มีอะไรได้เล่นมั่งวะเนี่ยลาปิดไดดาโมขึ้นไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
Try.
Light becomes hope.
ซาย่ามาแล้วขาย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 
Oh yeah, come on.
เลียว น่า
I must not fall.
อืม ขายเคฟ มิดฟอร์จูนเหรอวะตาเล่นยากจังอะตาต้องเล่นอะไรวะตาตอนนี้ผมนึกออกนึกออกแค่มิดฟอร์จูนอะแต่มิดฟอร์จูนเชื่อกูกุนซูเยอะมากเลยนะ เซรีไม่เล่นเหรอ
I must not fall.
I love a challenge.
ฟอร์จูน ซิก
Die or something.
อันนี้ผมไม่เจอเฟเรออสเลยอ่ะ อืม เกมส่งมาแต่ละอันเล่นยากมากคือไปบอร์ดเฟเรออสก็แทบจะไม่ได้ใช้สักตาสัญลักษณ์เลยตาสัญลักษณ์ในเนี้ยที่เห็นแล้วใช้มากสุดอ่ะคือมิดฟอร์จูน ผมเห็นมิดฟอร์จูนที่ได้ใช้ มิดฟอร์จูนเซรีอะไรเงี้ยรอทุบไหมแล้วคิดว่ามันจะได้ไหมเล่าได้ก็ค่อยทุบเราก็ต้องเล่นตามหน้างานก่อนดีน้องก็หน้างานมาแบบนี้คือน้องไม่เอาอะไรเลยน้องจะทุบอย่างเดียว มันก็รอได้ กูต้องรอไหมเลือดสามห้าเนี่ย รอเหี้ยอะไรสัตว์เลือดเหลือสามสิบห้าให้กูรอทุบอีกสองรอบกูแพ้กูก็ตายแล้วเนี่ยเอาอะไรมาทุบ มิดฟอร์จูนมิดฟอร์จูนผมนึกออกอยู่มิดฟอร์จูนเซตนั่นแหละเพราะเซตเราขาดหนึ่ง
Stand and fight.
ขายนี่ลงฟอร์จูน
Guns blazing.
ไอ อี เดดเบดต้องใช้ตังค์แล้วอะ
Die or something.
The fun begins.
เฮ้ย ที เอฟ ลงไม่ทัน เฮ้ยแต่ว่าเล่นอ๋อข้างงั้นผมเล่นแค่หมวกสามดีกว่าเล่นแค่หมวกสามเดี๋ยว drop drop ดาเลียสออกซิกมาตัว โอ้ยที่เกือบตายสักโอเคโอเคได้ได้ได้นึกออกนึกออกนึกออกแล้วนึกออกนึกออกแล้วเร็วนะมาเร็วคิดเร็วคิดเร็วทำเร็วคิดไวทำไวตายเลย <laughs> ขอซิกซิกซิกสองไม่เบลแล้ววะอ๋อโยนลงไปเฉยหมวกหนึ่งหมวกสองหมวกสามใช่ไหม ผมไม่เล่นหมวกห้า
No one underestimates Nico.
เพราะว่าหมวกห้ามันขยะ เอ้ยเอาเอาย้ายของไม่ได้แล้วนี่หว่าของแม่งเต็มเลยที่เพิ่งเห็น ผมคิดไม่ทันว่ะผมจะไม่ไม่ไม่ชี้ไม่ทันผมจะโลไอ้นี่สองดาวมีฟอร์จูนเนี่ย เอาวาสเลเกินหนึ่งใครใครเกินอ่ะ ต้องเอาเซนนาออก แต่ยังไม่ตายปะเซนนาออกเติมอะไรสปีดเดมอนเหรอสปีดเดมอนก็คือซามิล่า หมุนห้าบาทแม่งนะ <laughs>
I owe.
เอ้ยฟอร์จูนสองดาวเองผมครับ โลสองดาวเองได้หาหากันเบสให้เซริอืมมุนโดต้องเอามุนโดออก โดไม่มีประโยชน์แล้วต้องหาแบทชั่นปะถ้างั้นอะผมว่าต้องหาแบทชั่นเว้ย
Look at them scramble! We crushed it!
ไม่มีกันเบสเซริ ก็เจาะเกาะปะเจาะเกาะไม่ได้ด้วย
Go.
มีแค่ ไอ อี อะ
Ah, yeah, come on.
หอ ถ้าซามิล่าสองต้องลงอย่างนี้วะ เอ้แต่เมื่อกี้ซาเดจิตอ๋อเมื่อกี้มันผมลงมุนโด ก็ลงแบน ลงแบนแทน ไปครับ Slayer Strategist Syndicate Dynamo Vanguard อะไรไม่รู้ <laughs> ทำไมผมมีไดนาโมด้วยวะไดนาโมจากใครวะ อ๋อมิดฟอร์จูน ไปเว้ย เดี๋ยวเอาเดี๋ยวนะผมย้ายของก่อนผมต้องเอากากอยไปให้เลียวหน้าวะ ย้ายนี้ย้ายนี้ ใครอยากเป็นไดนาโม ไอ้นี่เป็นไดนาโมเหรอแต่อันนี้ได้เลือดกับไอ้นี่นะ แวนกาไอ้นี่ได้เลือดกับแอมใช่ไหมไอ้นี่ได้มานาไวเฮ้ยแต่เซจูนี่มาแล้วอะ โลแป๊บนะ เชื่อผมต้องลงเซจูนี่ว่ะอันนี้เอาเลือดกับแอมไป อันนี้ skill ไว ไปโว้ย จริงๆผมแปะหมวกซามิล่าได้นะ เพราะว่าหมวกมิดฟอร์จูนสามมิดฟอร์จูนมีหมวกกับไม่มีหมวกมันความต่างมันน้อยอ่ะ หมุนมาเป็นไอ้นี่หน่อยหมุนมาเป็นเซจูนี่หน่อยหมุนเป็นเซจูนี่หน่อยคอมที่งงที่สุด <laughs> หมุนเป็นเซจูนี่หน่อยครับหมุนเป็นเซจูนี่หน่อยเซจูนี่ได้ไหม ไม่ได้อะ ต้องโลต่ออะอยากได้เซจูนี่อะ เนโกะสองตัวไอ้ตานี้เราทำอะไรได้ปะอันนี้ไม่ได้เนาะเดี๋ยวต้องรอถอดของย้ายใหม่แปะหมวกซามิล่าปะมันได้เลยนะความเร็วโจมตีกับโล่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มการต่อสู้ ถ้าเนโกะสองตัว เนโกะ
No one underestimates me.
เนโกะ อ่ะเนโกะได้ครับเนโกะสองดาวได้ strategist แทนเซจูนี่ได้ไม่เอาแบดเอา strategist เอาเลือด วู้ฮู้ มันโว้ย <laughs> นี่แม่งมันว่ะโคตรมันเลยว่ะน้องซามิล่าใส่หมวกในเมนน้องก็มีพระจูนอีกอะเป็กมันมันเออ เป็กมันมันคอมอะไรไม่รู้ Executioner เรามีปะไม่มี ตามีแค่ Execute กับ Anima Anima ไม่เอาของเต็มหมดแล้วอะเอ่อรีเดมรีเดมเลียวนาไม่ก็ดากอนคอเลียวนาเพราะของผมเต็มหมดแล้ว damage สามตัวขาดของแท้งดีๆอย่างเดียว รีเดมรีเดมรีเดม ไปห้องหนูช่องต่อมาคือเกมแผนเปลี่ยนทุกด้านครับ ไปน้องเล่นตามไม่ได้ครับโอ้มันเล่นตามช่องกูไม่ได้หรอกพวกมึงอ่ะ เฮ้ยเนโกะเลยนี่ก็ได้เซนนาสองแล้วไม่เอา เนโกะหรือไอ้นี่ก็ได้ครับ ไม่เจอใครเลยอ่ะคือเนโกะหรือไอ้นี่ก็ได้เพราะว่าผมลงอันนี้ผมก็ได้ strategist เหมือนกันไม่ไม่เจอใครเลยเวนเราหมวกอยู่ที่ใครเนี่ยให้หมวกอยู่นี่ต่อเนาะหมวกอยู่นี่ต่อ top four หน่อย top four หน่อยคลิปนี้ top four แม่ง Flex มันมากอันเนี้ยเมล่าใส่หมวกครับได้แต่ speed ก็ได้โล่ขาวโล่มันอยู่ตลอดปะ โล่อยู่ตลอดนะ อ่าโล่หมดโล่หมดแล้วหมายถึงว่าโล่มันไม่ได้เป็นวินาทีอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปัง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 โอ้โหนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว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 ครับนิดเดียวครับเอาหน่อยดีไอ้ซาเมล่าหรือนี่ก็ได้เอ้ยชื่ออะไรวะเนโกะหรือนี่ก็ได้ โอเค ได้เซจูนี่อันที่เหลือก็เอาไปหมุนรออันนี้ผมผมพอใจในบอร์ดนี้แล้วนะเดี๋ยวขึ้นเลเวลผมพอใจละถ้าได้ถอดของดีสุดเราต้องถอดรอบหน้าผมต้องถอด steed มาให้เซจูนี่แล้วเราลงเนโกะ เราจะได้ steed สามเซจูนี่จะได้เลือดเยอะด้วยที่เหลือหมวกหมวกมิฟอร์จูนดีกว่า <laughs> มันเสียวว่าหมวกซามิล่าน้อง <laughs> หมวกซามิล่ามันเสียวเกินว่ะโอ้ยบอร์ดแมวแต่ยี่สิบเราไม่ตายอยู่แล้วปะ ใช่ปะยี่สิบใครจะตายตายก็เวอร์ละ ตายก็เวอร์แล้ว ตึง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 ซาเมล่าปั่น ตายก็เวอร์แล้วครับยี่สิบอ่ะ ไอเชี่ยแมว เฮ้ยเฮ้ยปั่นแมวเฮียอะไรล่ะตายไปแมวเวนควาย top สอง top top สองเลยปะคนนี้ตายหน่อยตาย top สองเลยตายปุ๊บ top สองนะเท่าที่ดูตรงนี้ <laughs> เฮียเล่นโคตรเก่งไอสัตว์ top สองครับ เล่นโคตรอย่างเก่งไม่เก่งเกมนี้เก่งเกมไหนครับเอาดีๆหน้าปกคู่เลยแล้วสองตัวนี้แปลงใส่เยอะไม่เก่งเกมนี้เก่งเกมไหนฮัลโหลอันนี้แหละในโตสามดาวเก่งเกมนี้เก่งเกมไหนครับผมว่าผมขายหมดนี่เลย เพราะว่าผมจะเอาตังค์ไปขึ้นเลเวลแล้ว ที เอฟ ขอตังค์เยอะๆหน่อยดิอ๋อไม่ใช่มัน ที เอฟ ไอ้นี่นี่หว่าโทษ ผมหลอนนะนี่ผมหลอน <laughs> เมื่อกี้เนี่ยไม่ดูดเลือดป่ะเอ้ยมันมีบัตรเติร์ดป่ะอยากใส่บัตรเติร์ดป่ะ บัตรเติร์ด ถ้างั้นอย่างนี้ไปเลยป่ะ หมวกไม่ต้องใส่ละหมวกไปอยู่เซจูนี่แทน
I know what I'm doing.
ได้เลือด เมื่อกี้ในหัวผมคือจะพูดอะไรวะในหัวผมคือนึกว่าเป็น ที เอฟ ไอ้นี่ ที เอฟ ที เอฟ ได้ตังค์ <laughs> มันไม่ใช่ ที เอฟ ตังค์นี่หว่า มันเป็น มันเป็น T ไม่ใช่ ที เอฟ ดิมันเป็นการเล่น ที เอฟ อะไรวะ สู้ไม่ได้อ่ะสามดาวเยอะเกินอ่ะ เอ๊ะ จี จี ครับ เฮ้ยยิงไม่ตายวะไม่ตายผมขึ้นเวลเติมเซตชิดได้นะ มาแล้วปาล์มเขาให้ ยืนมุมนี่มา ใครเป็น street อะไอ้ที่นี่เป็น street แต่ว่าเราสลับไม่ได้แล้วอะก็ช่างมันยืนนี่ไป สู้ไม่ได้อะมันสามดาวเยอะอะผมเต็มที่ละผมเต็มอย่างที่แล้วครับไปดิ Slayer สีเดมอนซินดิเคตไดนาโมแบชชั่นแวนการ์ดเดดิวินี่ เขาเอลิสสามดาวด้วยนะหนึ่งสองสามสามดาวสามตัวมั้งมีเอลิสมีนาฟิลิ แล้วก็โมเดไคเซอร์ ปั่นอีกทีตอนตายซามิล่า โอ้ไหววะ จีครับไปจีครับ โคตรมันเอ็มเบอร์ลสองผมกลับมาแล้ว ผมกลับมาแล้วเอ็มเบอร์ลสองแล้วโว้ยกับเราโว้ยกับเราโว้ยคิดคลิปว่า Flex Call to Chaos เล่นแบบนี้ไม่มีใครเล่นตามได้นะครับเราเรามี Call to Chaos เวอร์เวอร์สองรอบแล้วนะจริงๆ Call to Chaos รอบเนี้ยไม่เวอร์เว้ย Call to Chaos รอบที่แล้วอะถ้าใครได้ดูอะมันจะที่ที่เราได้ตามมาแล้วเราไปสุดสาย X เราไปสุดสายอย่างหนึ่งได้ใช่ไหมก็คือบูมบอทหกรอบนี้ไม่มีอะไรสุดสายเลยนะครับอันนี้เรียก flex ผมใช้คำว่า flex เลยเพราะเราไม่มีอะไรสุดเลยเราไม่ได้มีไดนาโมสุดเราไม่ได้มีอะไรสุดเลยทุกอย่างแบบสอง สาม สอง สาม สอง สาม สอง สามแต่ตัวเอาจริงตัวพลิกเกมสุดสำหรับผมช่วงเลเวลแปดคือซามิล่านะเพราะว่าพอซามิล่าสองดาวปุ๊บผมเลยพยายามออลาวซามิล่าให้ได้มากที่สุดจริงๆอันนี้เรียกออลาวปะก็ไม่ จริงผมผมผมอลาวมิดฟอร์จูนพอมิดฟอร์จูนอะรอบที่แล้วที่เราเล่นกันไอหมวกห้ากับหมวกสามอะมิดฟอร์จูนมันไม่ต่างเว้ยผมเลยรู้สึกไม่อยากลงตัวละครกากๆก็เลยเล่นหมวกสามแทนซึ่งหมวกสามเราเล่นง่ายเพราะว่าเรามีชาโคกับมิดฟอร์จูนอยู่แล้วชาโคไปคู่กับเซตแล้วผมก็แปะหมวกให้ใครก็ได้แล้วมิดฟอร์จูนก็ได้หมวกมาโคตรมันไอเทมเละทุกตัว ไอเทมดีสุดคือเซตนินจาในเนี้ย <laughs> ผมพูดเลยนะไอเทมดีสุดคือเซตนินจานอกนั้นคือเละมาก มิดฟอร์จูนบ้านไหนใส่กุนซูอ่าซามิล่าดีสุดคือฮอตเนาะซามิล่านี่ไม่ค่อยเละเท่าไหร่ซามิล่าแม่งใส่อะไรก็ได้นอกนั้นคืออะไรก็ไม่รู้ มิดฟอร์จูนกุนซูเดดเบดไออีซามิล่ากุนซูไออีบัตเทอร์เตอร์เดเอ่อเซตนินจาเดดเบดฮอตไททันที่เหลือคืออะไรก็ไม่รู้เละเทะหมดพี่นับดาบมีกี่เล่มดาบเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดมีดาบเจ็ดเล่มเยอะจัดที่เหลือเขาบอร์ดอะไรมีแมวสามมีสตีดอันนี้อ๋ออันนี้มอร์กาน่ามอร์กาน่าดีวินี่อันนี้อเฟอเฟแวนแต่ว่าข้างหน้าไม่สองแล้วก็อันนี้สตีดสตีดมันเยอะมันชนกันเละอะสตีดสามคนอะเนี่ยไอ้ที่เจ็ดที่แปดอะแม่งคอมเดียวกัน เลงก้ากับจิงอีกคนอีกคนเลงก้าสามอีกคนจิงสามสลับกัน ก็คือคอมนี้มันจะเก่งมันต้องการทั้งจิงทั้งเลงก้าใช่ไหมแต่แม่งได้สลับกันเละเทะหลังจากได้สลับกันไอคนนี้ก็เล่นสตรีทอีกเท่ากับคนนี้มีจิงหนึ่งตัวไอ้นี่จิงไม่สามแล้วเพราะมีจิงอยู่แล้วแถมถ้าเขามีเลงก้าหนึ่งตัวไอคนนี้ก็เลงก้าจะไม่สามเละเจอเรานี่อะไรก็ไม่รู้นะครับ ของเราคือแบบตึงๆมีตาอะไรที่ผมไม่ได้ใช้ครับมีแบชชั่นเราได้ใช้หมดเนาะยกเว้นยกเว้นลาปิดไฟถือว่าคุ้มนะครับผมได้ใช้ทุกตาสัญลักษณ์เลยแบชชั่นใช้ใช้คู่กับเซจูนี่ไดนาโมคู่กับมิดฟอร์จูนซีเดมอนสามมีแค่ลาปิดไฟที่ไม่ได้ใช้ นอกนั้นใช้ทุกอันไอเทมสีโทนร้อนครับสีเหลืองสีส้มสีแดงตอนนี้ไม่มีเกมอะไรให้เล่นแล้วอะจะซื้อเกมใหม่มั่งแบบ สิบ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  เชี่ยอะไรวะนะ <laughs> รัวจัด จึงรัวจัดเพื่อน โอ้ย โอ้ย โอ้ damage ทีละสิบสอง ผมไม่ยอมตายหรอกนะ เดี๋ยวกระโดด นี้หลบริมสุด เหลือเลเซอร์อะเลเซอร์ไม่รู้หลบไงสไลด์แล้วเฮ้ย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  จะตายจะตาย กินชีส อะไรอ่ะ โอ้ย อะไรไม่รู้เดี๋ยวกูโดนไปแล้ว ตายไปน้องโอเค
Yeah, yeah, got all right. 迷える俺たちのヒーロー。まとまれない希望。